สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะคำเตือนค่ะวิดีโอนี้นะจะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ เหมาะกับบุคคลอายุ ยี่สิบ ขึ้นไปรับชมนะคะไม่สนับสนุนการพนันทุกประเภทนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ได้อะไรอ่ะ ได้แปด อันนี้คือหลุดค่ะ อืม อันนี้มาอะไรอ่ะ หนึ่งสี่ หนึ่งแปด แล้วก็ แล้วก็อะไรนะ สองหนึ่งแปด แตกสามตัวนะ นี่ แปดกินเรียบ แปดกินเรียบเลยนะ แต่ว่าได้สองสามตัวแค่นี้นะทุกคน อือฮึ วิ่งรูดสามหก สามสองสามหกสามเก้าหกสองหกห้าหกเก้า สามสองสามหกสามเก้าหกสองหกห้าหกเก้า สามสองสามหกสามเก้าหกสองหกห้าหกเก้านะ อันนี้คือวินรวมนะทุกคน วินในนี้ สองหนึ่งอย่าลืมสองเจ็ด สองห้า หกสองอย่าลืมสองเก้า เด่นนะเด่น สามสองสามหกสามเก้า ทุกคนหนูเขียนจับปากกาผิด <laughs> เน้นนะเน้นนะ ไป ทุกคน ไปตับตัวเด่นเลยนะวันนี้วัดใจมากๆเลยว้าสามสองสามหกสามเก้าหกสองหกห้าหกเก้านะคะ ประมาณนี้นะ ขอให้โชคดีนะคะทุกคนค่ะ อ่า นี่นะ กันไว้หน่อยหนึ่งก็ได้นะคะ อืม นะ ถ้าจะเบิ้ลก็นี่แหละนะฮะ อืม ขอให้โชคดีนะทุกคน สามสองสามหกสามเก้า วันนี้วิน วินหกตัวเลยไม่สามารถทิ้งอะไรได้นะ ไม่สามารถทิ้งอะไรได้นะคะ ก็คือวินหกตัวไปเลยนะทุกคนนะ นะ ผิดถูกอย่าว่ากันนะคะ ทุกคน ขอให้โชคดี นะคะ นี่ก็คือสามตัวก็จับในนี้แหละ นะคะ ขอให้โชคดีนะคะ เฮงๆนะ